สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการรับเงินฟรี 5,000 บาททุกคนนะซึ่งผมก็ได้รับโบนัสอยู่ที่ 5,000 บาทจาก True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนวิธีการรับเงินฟรีจากแอป True Money Wallet นะครับสามารถที่จะทำกิจกรรมนี้ได้ผ่าน iOS แล้วก็ Android ได้เลยนะครับผมนะเริ่มแรกเลยนะครับผมนะเราต้องมีแอปนี้ก่อนให้เราไปดาวน์โหลดแอป True Money Wallet ให้เรียบร้อยนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีการหาเงิน 5,000 บาทนะเป็นการรับเงินฟรีจาก True Money Wallet เขาแจกเงินฟรีให้กับ User หรือคนที่ใช้งานแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะครับผมนะแจกรวมมากกว่า 20 ล้านบาทด้วยกันโอ้โหเยอะมากทุกคนนะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากได้เนาะก็แนะนำให้เราไปเปิดบัญชีก่อนเลยแล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยผ่านในส่วนของ ธนาคารไม่ใช่เลยผ่านในส่วนของบัญชี บัตรประชาชนเนาะแล้วก็จากนั้นก็สแกนใบหน้าให้เรียบร้อยเนาะโอเคจากนั้นก็ให้เราเปิดแอปนี้มานะครับเมื่อเราเปิดแอปนี้มานะครับให้เรานะมาที่กิจกรรมนะกิจกรรม โดยรับโค้งสุดท้ายแลกเงินฟรีรีบส่งลิงก์ชวนเพื่อนถึงแค่สิ้นปีนี้นะครับตรงนี้เนาะก็อันนี้แหละทุกคนนะผมได้รับเงินมาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับนี่ทุกคนนะ 5,000 บาททุกคนนะยังไม่ได้ถอนเงินนะเดี๋ยวก็จะถอนเงินเช่นเดียวกันเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดว่าทำไมผมได้รับ 5,000 บาทจากวิธีการไหนนะครับผมนะ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้เรานะครับมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนนะให้เรากดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะเมื่อเรากดลิงก์นะ มันจะเป็นลิงก์นะคุณกดลิงก์เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเนาะก็กดเข้าร่วมปั๊บนะครับแล้วก็ให้คนนั้นล็อกอินเข้า True Money นะแล้วก็จากนั้นก็ให้กดคำว่าเริ่มช่วยเพื่อนเลยนะแล้วก็โอนเงิน1สตางค์ให้เพื่อนซึ่งกดโอนเงิน1สตางค์ที่ได้รับจาก True Money Wallet ให้เพื่อนเนาะตรงนี้นะแล้วก็มันจะขึ้นหน้าแบบฟอร์มแบบนี้คือมันจะขึ้นเป็นเบอร์โทรจำนวนเงินแล้วก็ข้อความคำว่า Coin Hunter ไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับให้เรากดคำว่าโอนเงินนะจากนั้นให้เรากดคำว่ายืนยันการโอนเงินนะครับจากนั้นก็ให้เรากดโอนเงินให้เพื่อนนะครับสำเร็จตรงนี้ก็คือกดตกลงปั๊บกดตกลงปั๊บมันก็จะขึ้นว่าโอนเงินให้เพื่อนสำเร็จนะครับแล้วก็ให้เรากดเล่นเกมเลยเพราะว่าเราได้รับสิทธิ์ไป1สิทธิ์ด้วยกันตรงนี้นะรวมกับ ที่ True Money Wallet ให้กับเราแล้ว1สิทธิ์ก็เป็น2สิทธิ์นะถ้าใครเข้าร่วมผ่านลิงก์ของผมที่อยู่ข้างล่างนี้นะข้างล่างคลิปนี้คุณจะได้2สิทธิ์ด้วยกันนะครับถ้าคนเข้าร่วมมาโดยตรงคุณจะได้แค่สิทธิ์เดียวตรงนี้นะครับผมนะโอเคนะครับต่อมา นะครับ เราก็ได้สิทธิ์ไป 2 สิทธิ์แล้วใช่ไหม เราจะหาเงินนะ เรากดเล่นเกมไปเลยนะครับ เป็นเกมหมุน spin นะครับ เรามี 2 สิทธิ์นะ เรากด 1 spin นะครับ เราสามารถลุ้นรับเงินฟรีตั้งแต่ 0 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท 50 บาทนะ แล้วก็100 บาท แล้วก็ 15 บาทด้วยกันเนาะ ไม่ใช่ 20 บาทเนาะ เรากดเข้าไปเลยนะครับ ระบบจะทำการหมุน spin แล้วก็สุ่มว่าเราได้รับไปเท่าไหร่นะครับ เหมือนอันนี้ผมได้รับมาอยู่ที่ 5 บาทนะครับ แล้วก็ต่อที่ 2 นะ ต่อที่ 2 ก็คือว่าแจกทุกวัน 5,000 บาทนี่ทุกคนนะ เพียงแค่แคปแล้วก็แชร์ แคปหน้าจอนี้นะ เราก็แคปหน้าจอไปนะ กดแคปหน้าจอปั๊บแบบนี้เลยนะ จากนั้นก็ให้เรานะไปที่ Facebook หรือ Twitter หรือ X นะ จากนั้นก็โพสต์ในส่วนรูปภาพเมื่อกี้ และก็ใส่ hashtag #TrueMoney Coin Hunter นะครับ กิจกรรมนี้จะหมดเขตวันที่ 31 ธันวาคมนะครับวันนี้เนาะลุ้นรับ 5,000 บาททุกวันเนาะ ประมาณนี้ ตอนนี้เราได้ 5 บาทแล้วจากการที่เรากดหมุน spin เมื่อกี้ 1 สิทธิ์นะ ตอนนี้เราก็เหลืออีก 1 สิทธิ์ด้วยกันนะ ระบบบอกว่าสะสมเหรียญให้ครบ 50 เหรียญ ให้ครบ 20 เหรียญ แลกเงินเข้า True Money ได้ทันทีภายใน 1 วินาทีเนาะ ตอนนี้มี 5 บาทต้องหาอีก 15 บาทเนาะ กดคำว่าเปิดของขวัญต่อนะครับ ตรงนี้ของเพื่อนๆก็จะเป็นอีก 1 สิทธิ์นะ เหลือแค่ 1 สิทธิ์ก็กดเล่นเกมไปนะ จากนั้นเราก็ spin ต่อไปได้เลยนะ ครั้งนี้เรามีแล้ว 5 บาทใช่ไหม เราต้องหาเพิ่มอีก 15 บาท เราถึงจะสามารถถอนเงินได้ ซึ่งในกล่องขวัญนี้มีแค่ 0 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท 50 บาท 100 บาท เราต้องได้ 20 บาทขึ้นไป เราถึงจะสามารถถอนเงินได้นะครับให้เรากด spin เลยนะ ลุ้น เพราะว่าเขาจะสุ่มให้กับเรานะ เราไม่สามารถที่จะเลือกเองได้เนาะ ปรากฏว่านับครั้งนี้นะ เราได้มาอยู่ที่ 5 บาทเช่นเดียวกันนะ ก็แสดงว่า 2 สิทธิ์เมื่อกี้ที่เราใช้ไปแล้วเมื่อกี้ เราหมุน spin แล้วได้รับไปทั้งหมดอยู่ที่ 10 บาทด้วยกันเนาะ แสดงว่าเราจะยังไม่สามารถถอนเงินได้อีกนะ เราจะถอนเงินได้อีกก็ต่อเมื่อนะครับ เรานะมีเงินอยู่ที่ 20 บาทเนาะ แสดงว่าเราก็ต้องไปเปิดของขวัญต่อ แต่จะเปิดไม่ได้เพราะว่าเรามีสิทธิ์เหลือศูนย์นะ ฉะนั้นเราต้องไปหาสิทธิ์เพิ่มนะครับ ด้วยการชวนเพื่อนตรงนี้นะ ชวนเพื่อนหมายความว่าชวนคนที่มีบัญชีของ True Money Wallet หรือคนที่ยังไม่มีก็ชวนได้ให้เขาไปเปิดบัญชีก่อน แล้วก็มาสมัครผ่านเข้าร่วมกิจกรรมนี้ผ่านลิงก์ของเรานะครับผมนะ เข้าฟรีนะครับทุกคนนะ ก็กดชวนเพื่อนปั๊บเลย จากนั้นให้เราคัดลอกลิงก์นี้นะครับคัดลอกเสร็จแล้วก็แชร์ไปที่โซเชียลต่างๆเลยนะทำเป็นคลิปวิดีโอก็ได้ทำเป็นบทความ บทความก็ได้ทุกคนนะหรือจะทำเป็นในส่วนของวิธีอื่นๆที่คุณ ถนัดก็ได้เหมือนกันนะครับแต่สำคัญคือต้องคัดลอกลิงก์ให้เขาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ผ่านลิงก์ของคุณนะแล้ว 5,000 บาทที่ผมได้รับมานั้นนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูที่ผมตอนที่ผมได้รับมานะ โอเคทุกคนนะอันนี้คือ 5,000 บาทนะผมที่ผมได้รับมาเมื่อคืนนะเวลาประมาณ เที่ยงคืน 35 นาทีนะครับที่ได้รับมาเมื่อคืนเนาะซึ่งได้รับมาจากกิจกรรมของการชวนเพื่อน 1,000 คนนะครับอันนี้คือเป็นโบนัสเนาะซึ่งคุณผู้ชมสามารถทำได้แต่ว่าตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ ไม่กี่วันตอนนี้วันที่ 27นะ28 29 30 31เหลือเวลา 4 วันแล้วทุกคนนะก็จะหมดเขตแล้วในส่วนกิจกรรมนี้ถ้าหากว่าใครสามารถลุยได้ก็ลุยไปเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่ากิจกรรมแจกโบนัสนั้นมันมี 2 รางวัลด้วยกันให้กับเราเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ โอเคทุกคนนะมาดูที่วิธีการเล่นตรงนี้ทุกคนนะ นี่ทุกคนนะถ้าเราเชิญไป100คนนะจะได้500บาทเนาะซึ่งผมก็ได้รับไปแล้วแล้วก็ถ้าเราเชิญ 1,000 คนจะได้ 5,000 บาทนี่แหละที่ผมทำได้ตรงนี้เนาะซึ่งจากการที่เรานั้นไปชวนเพื่อนตรงนี้แหละนะที่ผมบอกเมื่อกี้แหละก็คือเป็นการหาสิทธิ์เนาะถ้าเราหาสิทธิ์ได้ 1,000 สิทธิ์นะแสดงว่าเราจะได้รับไป 5,000 บาทด้วยเนาะก็เหมือนกันเลยเนาะในส่วนของวิธีการเล่นเขาก็บอกเหมือนกันนะนี่ทุกคนนะวิธีการเพิ่มกล่องของขวัญนะก็คือกดชวนเพื่อนคัดลอกลิงก์จะได้สิทธิ์นะตามที่ผมบอกเมื่อกี้เลยตามที่ผมสอนเมื่อกี้เลยนะครับแล้วกิจกรรมเนี่ยมันได้เงินจริงหรออันนี้ได้เงินเป็นจริงๆหรอนะผมก็ถอนมาแล้วทุกคนนะผมเปิดประวัติการถอนเงินของผมนะ นี่ก็คือเป็นในส่วนของเงินที่ผมแลกนะครับผมนะก็ล่าสุดคือเมื่อวานนะคลิปก็ผมเพิ่งลงไปเมื่อวานเองนะถอนไป400บาทนะเวลาประมาณ3 ทุ่มนะครับ1นาทีนะถอนไปวันที่26นะ25ก็ถอนไป24ก็ถอนไป23ก็ถอนไป22ก็ถอนไปนะ19ก็ถอนไปเดี๋ยวเราจะมาถอนเงินด้วยเช่นกันเนาะซึ่งตรงนี้นะครับผมนะ5,187 บาทเราไม่สามารถถอนได้ทั้งหมดเลยเราจะสามารถถอนได้แค่สูงสุดอยู่ที่980 บาทนะครับนี่นะ980 บาทนะตามสุดแค่20 บาทเนาะเดี๋ยวเราจะกดคำว่าแลกเงินตอนนี้นะแล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะเงินจะเข้ามาภายใน1วินาทีนะเดี๋ยวผมจะทำการกดล้างตรงนี้ก่อนนะโอเคจะไม่เหลืออะไรโอเคเหลือแค่นี้เนาะกดคำว่าแลกเงินเลยปั๊บเลยนะครับ นี่ทุกคนนะได้รับเงินทันทีภายใน1วินาทีนะ980 บาททุกคนนะจากกิจกรรมของ Coin Hunter นะก็ได้รับเงินจริงๆนะถ้าเกิดว่าใครสนใจกิจกรรมนี้ยังสามารถที่จะทำได้อีกนะครับตอนนี้ก็เหลือเงินประมาณ 107 บาททุกคนนะนี่ทุกคนนะก็ ทุกคนนะก็มาดูนะกิจกรรมนี้เขาบอกชัดเจนว่าจะหมดเขตนับวันที่ 31 เดือนธันวาคม 2566 เวลา 23:59 นาทีนะครับ นี่ทุกคนตั้งแต่วันที่ 6 นะที่เขาเริ่มกิจกรรมนี้มาเนาะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะรีบไปเนี่ยรีบไปเล่นกันได้เลยเนาะยังเหลือเวลาอีกให้ทุกคนไปหาเงินกันอีกนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมเปิดบิลของเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ทุกคนนะบิลที่เราได้รับมาเมื่อกี้วันที่ 27 ธันวาคม 2566 เวลา 15:01 นาทีเมื่อกี้นะจำนวน 980 บาทจากเงินคืนของ Coin Hunter 2023 นั่นเองทุกคนนะโอ้โห แจกเยอะมากทุกคนนะถ้าใครสนใจเนาะลิงก์การ เข้าร่วมกิจกรรมอยู่ใต้คลิปอยู่นี้นะครับไปเข้าร่วมกันได้เลยนะหรือจะไปกดลิงก์ของคนอื่นก็ได้เนาะคุณกดลิงก์ของคนอื่น หรือกดลิงก์ของผมคุณจะได้อีกหนึ่งสิทธิ์ถ้าคุณกดเข้ากิจกรรมโดยตรงจะได้แค่สิทธิ์เดียวนะครับผมนะก็ประมาณนี้เนาะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ